ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุขทุกคน ก็ หลังจากนะครับมาให้ข้อมูลบนไป ก็ไม่ได้มาเจอกันวัน2วันเนาะ2วันหรือ3วันไม่รู้เนาะอันนี้เป็นชุดโครงสร้างเด้อ นะ ซื้อยังไงก็ได้ให้อยู่ภายในนี้นะครับซื้อยังไงก็ได้ให้อยู่ภายในนี้ อ่ะอันนี้แคปหน้าจอไว้นะครับเหมือนเดิมสำหรับท่านที่เข้ามาเจอใหม่นะ ไม่ได้ว่าให้ซื้อทุกตัวนะให้ซื้อยังไงก็ได้ให้อยู่ภายในนี้นะครับ โอกาสถูกสูงนะถ้า ไม่มีในนี้โอกาสมันก็จะน้อยลงนิดนึงนะอยู่ที่ว่าเราจะเลือกถูกไหม นะครับ โอเคหลังจาก นั้นก็ไปให้ข้อมูลเลขล่างไปเลขล่างก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับเลขล่าง ทั้งหมดนะครับมากี่คลิปกี่คลิปก็เป็นเลขล่างตัวเดิมทั้งหมดมันเพราะว่ามันเป็นวิ่ง3ถ้า3มาแล้ว3จริงๆมัน หลุดตั้งแต่3 3 1 30ยัน39นั่นแหละแต่เด่นที่สุดนะครับ ก็คือ3003 3993แล้วก็31ไม่ต้องซื้อนะ13นะครับที่ผมอันนี้ก็คือสูตรได้ทำให้ไป ดูไปแล้วนะครับ ตัวรองเห็นไหมตัวรองมันก็จะเป็น3883เพราะว่า3883มันเป็นเลข ตัวแทนนะครับ แล้ว32ล่ะ32 34พวกนี้ก็เป็นเลขพี่กับน้องนะครับแต่ตามสูตรแล้วนะตามสูตรแล้ว ที่เด่นจริงๆมันก็เป็น3003 3993แล้วก็31นะครับเป็น5ชุดนี้ นะครับ แต่ไอ้เลขพวกนี้ประมาทไม่ได้เด็ดขาดนะครับไอ้34 32กับ3883ไอ้พวกนี้นะ ก็โอเคนะทีนี้มาดู เลขบนนะครับบนก็ให้ข้อมูลไปแล้วนะ บนก็ให้ข้อมูลไปแล้วนะครับ <coughs> หลัก10นะ10 1 1 6 8 9นะครับหลัก10หลักหน่วย2 4 5 9เห็นไหม2 4 5 9หลักร้อย0 9 8แต่หลักร้อยนี่เราจะ ไม่ไอ้นั่นเท่าไหร่นะครับหลักร้อยนี่เราจะ ไม่เน้นเท่าไหร่มาเน้น10กับหน่วยนะตัววิ่ง5ก็ น่าจะทำให้ดูไปแล้วนะครับตัววิ่ง5น่าจะทำให้ดูไปแล้ว ตัวเด่น2ตัวมาตัวก็มันเป็น7กับ2นะครับ
ไปเอามอเตอร์ไซค์ออกเมียมึงมาแล้ว
เป็น7กับ2นะครับ7กับ2อันนี้ก็9กับ4นะ ก็โอเคนะเดี๋ยวขออภัยนะครับแป๊บนึง เดี๋ยววันสรุปนะครับจะมาลงให้ทีเดียวอีกทีหนึ่งว่าวิ่ง5นะครับสำหรับพี่น้องที่ติดตามอยู่ตัววิ่ง5มายังไง2กับ7ก็ให้ดูไปแล้วนะครับ2กับ7น่าจะติด1ตัว จะเป็นเลข2หรือเลข7นะครับแต่ตัววิ่งก็คือตัว5นะครับ แล้วก็9กับ4ก็น่าจะติด1ตัวนะ ทีนี้นะ <coughs> หลักหน่วยนี่ พี่น้องหลายท่านก็น่าจะใช้อยู่นะ หลักหน่วย นะครับ อันนี้นะครับเป็น หลักหน่วย นะเป็นหลักหน่วยนะครับ หลายท่านก็น่าจะใช้อยู่ หรือบางท่านก็อาจจะลืม นะ ก็คือ เราก็จะใช้นะ110หน่วยบวกกันนะครับ3บวก9เป็น2นะ3บวก9เป็น2บวก2อีกเป็น4อันนี้ก็คือตัวบวกของมันนะครับอันนี้คือตัวบวกของมันก็คือ บวก2บวก1บวก4นะครับ3บวก9เท่ากับ12 12บวก2เท่ากับ14 4บวก2เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก4เท่ากับ11มันก็จะเป็น4 6 7 1นะครับ ออกที่2 4 6อันนี้เรา มา <coughs> ว่ากันถึงหลักหน่วยนะหลักหน่วย นะครับ ต่อไปนะครับ2 4นะ2 110หน่วยบวกกันนะครับ2บวก4เป็น6 6บวก6เท่ากับ12ได้เลข2 2บวก2เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก4เป็น9นะ2 4 5 9ออกที่3 2 4เลข4นะครับ อันนี้ก็คือหลักหน่วย ต่อไปนะครับ3 2เป็นเลข5 5บวก4เป็น9 9บวก2เป็น11ได้เลข1 1บวก1เป็น2 2บวก4เป็น6 9 1 2 6ออกที่8 5 2เลข2นะครับ8 5 8 5เป็น13 3บวก2ได้เลข5 5บวก2เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก4เป็น12 5 7 8 2เลข5นะครับ 8บวก6เป็น14 4บวก5ได้เลข9 9บวก2เป็น11ได้เลข1 1บวก1เป็น2 2บวก4เป็น6 9 1 2 6นะมันจะเหมือนกันหมดนั่นแหละนะ9บวก2เป็น11ได้เลข1 1บวก1เป็น2 2บวก4เป็น6 9 1 2 6 9 1 2 6นะครับออกที่3 5 6นะ เดี๋ยวอันนี้จะไปเร็วนิดนึงนะทีนี้6 4 6เท่ากับเลข6เอ้ยตัวนี้ก่อนนะ3 5เป็น8 8บวก6เป็น14ได้เลข4 4 6 7 1ออก6 4 6 6บวก4เป็น10ได้0 0บวก6ได้6 6 8 9 3ออก9 7 8 9 7เป็น6 6บวก8ได้4 4 2 4บวก2เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก4เป็น11ได้เลข1ก็4 6 7 1ออก6 9 6นะครับ110หน่วยบวกกันนะครับ6บวก9เท่ากับ15 5บวก6เป็น11ได้เลข1 1บวก2เป็น3 3บวก1เป็น4 4บวก4เป็น8 1 3 4 8ออกที่898นะครับ ก็เลข8นะครับ นะเลข8 8บวก9เท่ากับ17นะ8บวก9เป็น7 7บวก8ได้เลข5 5 5บวก2เป็นได้เลข7 7บวก1เป็น8 8บวก4เป็น2ได้5 7 8 2นะครับ5 7 8 2ออก1 4 5เลข5นะครับ เหมือนกันนะ ถ้ามันได้เลข5ก็5 7 8 2วันนี้ก็5 7 8 2นะครับ ต่อไป110หน่วยบวกกันนะครับ110หน่วยบวกกัน ลืมขีดอันนี้ให้เลข5มาที่เอา110หน่วยบวกกันก็1 4 5 1บวก4เป็น5 5บวก5เป็น10ได้เลข0 2 3 3บวก4เป็นเลข7นะ0 2 3 7ออก2 5 2นะครับ เลข2นะ 2 5 2บวก5เป็น7 7บวก2นะครับ2บวก5เป็น7 7บวก2ได้เลข9นะครับเท่ากับเลข9 1 2 6นะครับ เห็นไหม2 2บวก5เป็น7ทำไมงวดนี้มันเป็นอย่างนี้2 5 2ใช่ไหม2 5 7 7ได้เลข9 9 1 2 6โอเค <coughs> มันหลุด นะ9 10 11 1 2 6 9 10 11มันออก8 9 5นะครับ ออก8 9 5นะ2 5 2ก็เป็น8 9 5 <coughs> มันหลุดนะ ทีนี้ ในเมื่อมันเดินมาผมคิดว่าจะเอาตัวเก่านี่แหละเพราะว่ามันเป็นสูตรง่ายๆนะครับ มันน่าจะเดินต่อจริงๆอ่ะไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันเดินยาวขึ้นไปกว่านี้อีกนะครับมันเพิ่งมาหลุด8กับ9เป็นเลข7 7บวก5ได้12นะ2บวก2เป็น4 4 <coughs> บวก1เป็น5 5บวก4เป็น9นะ2 4 5 9นะครับ2 4 5 9คิดว่าน่าจะมา เพราะ หลัก10หน่วยนะครับ10หน่วยแบบอะไรนะแบบคู่คี่นะ10หน่วยแบบคู่คี่ ก็ อันนี้ผมก็น่าจะให้ดูยาวๆไปแล้วล่ะ10หน่วยแบบคู่คี่นะก็ สูตรมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ร้อยบนนะครับ บวก10คอ4นะ ร้อยบนบวก10คอ4มันเดินยาวดีนะมันเดินยาวนะครับ แต่มันจะอยู่หลัก10หลักหน่วยไม่รู้ พูดง่ายๆว่ามันเป็นแบบคู่คี่นะเพิ่งเดินยาวๆมามันก็ไปหลุดงวดก่อนๆนู้นหลังจากนั้นมันก็เดินต่อของมันเรื่อยๆนะครับ งวดที่แล้วนี่1 3 5 7 9มันเป็นเลขคี่ใช่ไหม มันเป็นเลขคี่มันก็ออก8 9 5นะครับเลข5มันก็เนี่ยเลข9เลข5เลข9อะไรพวกนี้มันก็มา10หน่วย เป็นแบบ10หน่วยแบบคู่คี่นะไม่เน้นว่าเอ้ยหลัก10นะหลักหน่วยนะมันก็คือมันเป็นวงกว้างอยู่นะครับ ทีนี้ <coughs> วันนี้หลักร้อยเราคือเลข8ใช่ไหมหลัก10ครั้งที่4ก็คือเลข4นะครับ หลักร้อยก็คือเลข8มาหลัก10ครั้งที่4คือเลข4 8บวก4เท่ากับ12มันเป็นเลขคู่ก็คือ2 4 6 8 0นะครับ มันเป็น2 4 6 8 0 2 4 6 8 0จะต้องติด10หน่วยใช่ไหม เป็นเลขคู่จะต้องติด10หน่วย2 4 6 8 0นะมันเป็นเลขคู่ แล้วก็มันมีอีกสูตรหนึ่งนะครับ เนี่ยถ้าผมมาแล้วผมทำทีเดียวแล้วพี่น้องจะงงไปกับผมด้วย <coughs> อ่ะ อีกสูตรหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสูตรที่พี่น้องให้มานะจริงมันก็ไล่ยาวยาวขึ้นไปกว่านี้เราจะเอามาเทียบกันระหว่าง2 4 6 8 0ใช่ไหม2 4 6 8 0อันนี้มันคิดคนละแบบนะครับ8 5 8 5 3บวกกันดิเอ้ย8 5 5ดินะมันต้องเป็น8 5 5นะครับ <coughs> 8บวก5เป็น13 3บวก5เป็น8ใช่ไหม <coughs> เดี๋ยวงงเองแล้วทำเองงงเอง8หรือ8 5 3เดี๋ยว8 5 3หรือเปล่าหรือ8 5 5เดี๋ยว3 6เป็น9 9กับ5เดี๋ยวนะมันเป็น9 9บวก3เป็น2 2 4 6 6บวก6เป็น2 2บวก3 5บวก3ใช่ไหม6 9 9บวก3บวก3นะครับไม่ใช่บวก5นะน่าจะเป็นบวก3เดี๋ยวนะ2 2เป็น4 4 3 7ใช่น่าจะเป็นบวก3นะ เป็นสูตรที่พี่น้องให้ผมมานะครับ ไม่ใช่8 5 5นะเป็น8 5 3หรือเปล่านะ8 5 3เอาอย่างนี้แล้วกัน8 5ออกจากกล้อง <coughs> ก็ใช้จริงมาแล้วหลายงวดแล้วล่ะนะแต่ผมไม่ได้ทำให้ดูก็ดูในคอมเมนต์พี่น้องหลายท่านก็คงเอาไปทำกันแล้วนะ8 5 3เท่ากับเลข8นะครับ8บวก5เป็น13 3บวก3เป็น6 6 8 0นะ ติด10หน่วยนะครับเป็นตัวเด่นแบบคู่คี่ที่เราคัดออกมามันก็จะเป็น3 5 6ใช่ไหมเลข6มาที่หลักหน่วย3 6นะงวดต่อไปก็คือ3 6 3 6 3บวกกันได้เท่าไหร่3บวก6เป็น9 9บวก3เท่ากับ12 2 4 6เดิน3จังหวะนะทีละ3จังหวะมันก็2 2 4 6ออก6 4 6นะครับอันนี้มา2ตัวเลย ต่อไปนะครับ100กับหน่วยบวกกันก็คือ6 6 3บวกกัน6บวก6เป็น12 2บวก3นะ6 6บวก6 6บวก6เป็น12 2บวก3เป็น5 5บวก2เป็น7 7บวก2เป็น9ได้5 7 9ออก9 7 8เลข7ก็ยังติดอยู่ที่หลัก10หลัก เลข9ไปหลักร้อยช่างมันนะ9 8 ร้อยคือ9หน่วยคือ8 3คงที่ 9 กับ 8 เป็น 7 7บวก3 9 กับ 8 เป็น 7 7บวก3เป็น 10ได้เลข 0 0 2 4ออกที่6 9 6นะเราไปไม่ถึง เพราะว่ามันขยายเป็นออกแค่3ตัว นะครับ มันออก6 9 6เลย0 2 4คือเราให้ ดูเป็นเลขคู่กับเลขคี่นะแต่ว่าตัดออกมาให้มันเหลือ3ตัวโอเคต่อไป6 6 6 6 6 6 3 6บวก6เป็นเนี่ย6 6นะบวก3ของที่6บวก6เป็น12 2บวก3คือเลข5เลข7 9อ่ะไปทีละ2แต้มออก8 9 8นะครับเลข9ต่อไปนะครับ8 8นะ8 8 3 8บวก8เป็น16 6บวก3ได้เลข9 1 3 9 1 3เลข1ไปหลักร้อย แต่ว่า ถ้าจะดูเป็นเลขคู่คี่ มันก็ ยังเป็นเลข ติดเลขคี่อยู่นะครับ10หน่วยเนี่ยมันยังติดเลขคี่อยู่นะให้ดูแค่ว่ามันเป็นเลขคู่กับเลขคี่แต่เราจะตัดออกมาแบบนี้นะ หรือถ้าเดิน4จังหวะก็คือ9 1 3 5มันก็จะโอเคก็เหมือนวันนี้ถ้าเราเดินเป็น3จังหวะก็คือ0 2 4 6เนี่ย0 2 4 6ให้เดินไป4จังหวะมันก็จะไม่หลุดหรือว่า9 1 3 5มันก็จะมาเข้า1 4 5เห็นไหม ต่อไปช่างมัน1 5 1 5 3เท่ากับเลขอะไรเนี่ย1 5 6 1 5เป็น6 6บวก3และเลข9 1 3 9 1 3 5อีกนะ เนี่ย ถ้าเดินเป็น4จังหวะ หรือ ถ้าผมจำไม่ผิดหรืออาจจะบวก5นะแต่ว่าบวก3นั่นแหละ บวก3ไปก่อนลองดู2บวก2 2 2 3เป็นเท่าไหร่2 2เป็น4 4บวก3ได้เลข7 7 9 1มาที่เลข9นะครับ ยังติด10หน่วยก็คือเป็นเลขคี่วันนี้นะ8 5 8 5 3คงที่8บวก5เป็น13 3บวก8บวก5เป็น13บวก3เลข6 ใช่ไหม6 8 0อ๋อโอเค มันน่าจะนะน่าจะ จริงๆพี่น้อง มันเป็นสูตรพี่น้องที่ พี่น้องให้มาแต่ผมจำไม่ได้ผมจำได้คร่าวๆนะ ถ้าเกิดเราบวก5ใช่ไหม ตัวนี้5 3บวก6เป็น9 9บวก5เป็น14มันก็ยังเป็นเลขคู่อยู่ดีนะ6 3บวก6เป็น9 9บวก5สมมติว่าบวก5ไงบวก5มันก็เป็น14ก็ยังคงเหมือนเดิม6บวก6เป็น12 2บวก5เป็นเลข7มันก็จะขยับกันนิดนึงนะครับเพราะนั้นถ้าเราเดินเป็น4จังหวะนะครับ ถ้าเราเดินเป็น4จังหวะ ไอเจ้าตัวหน่วยเนี่ย ไหนไม่ใช่ไอหน่วยที่ไอแบบคู่คี่ แบบคู่คี่10หลัก10หรือหลักหน่วยอาจจะ อย่างน้อยๆนะเพราะว่ามันเป็นเลขคู่ นะครับ มันเป็นเลขคู่แล้วก็สูตรแรกที่ทำให้ดูมันก็เป็นเลขคู่ นะครับ มันเป็นเลขคู่ เห็นไหม2 2 4 6 8 0นะครับต้องติดเนี่ย2 4 6 8 0ที่เราจะคัดตัวเด่นออกมามันก็จะเป็น6 8 0ถ้าเราบวก5มันก็จะเพิ่มเป็นเลข2อีกตัวหนึ่งนะ เป็นเลข2อีกตัวหนึ่ง ติด10หน่วย นะก็คือ6802แล้วกันนะ ติด10หน่วยอันนี้มันติด10หน่วยนะ6 8 0 2ก็ เห็นไหมเลข6มันจะอยู่หลัก10เลข8จะอยู่หลัก10ส่วนไอตัวเลข2ส่วนไอตัวเลข2มันจะอยู่หลักหน่วย นะครับ แล้วไอตัววิ่งใช่ไหม ตัววิ่ง เราวิ่ง5ในเมื่อเราวิ่ง5 5มันเป็นเลขคี่แล้วก็เอาเนี่ย6อาจจะเป็น6556 8558 0550 2552ซึ่งนะครับ นี่เห็นไหมผมจับ6556ไว้ นะ6556ไว้ แล้วก็85อย่างเงี้ยมันเป็นตัวเด่น82อย่างเงี้ย62นะครับ เลขคู่อาจจะมากับเลขคู่ก็ได้หรือว่าเลขคู่อาจจะมากับเลขคี่ก็ได้แต่ว่าตัววิ่งของเรามันเป็นเลข5นะครับเพราะฉะนั้นเอา6802เนี่ยไปจับกับเลข5นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ซึ่งยังไม่ได้จับ ตัวเอาเจ้า05ใช่ไหม65 85 05แล้วก็25 เห็นไหม แต่ไอ้คู่เลขคู่กับเลขคู่ก็จริงนะแต่4ไม่น่าจะมาผมตัดแบบนี้ นะครับ มันก็จะเหลือเลขอยู่กี่ชุด ที่เด่นสุดๆนะครับ เด่นสุดๆมันก็จะเหลืออยู่1 2 3 4 5 6 7 8 ชุดนะสำหรับไอ้6 9 9 กับ 4 มันอาจจะมาตัวหนึ่ง หรือ 9 อาจจะไปอยู่หลักร้อยอย่างนี้นะครับซึ่งมัน คิดได้หลายแบบอยู่นะแต่ที่แน่ๆตัวเลขพวกนี้แหละนะครับที่ <coughs> ผมจะเอาไปจับ3ตัวแล้วก็คัดเน้นให้พี่น้องอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ เห็นไหมผมทำไปทำมามันก็เละเพราะว่าผม มาคลิปหนึ่งผมจะ เอา หลายๆตัวนะครับมาให้ดูพร้อมกัน สูตรเอาที่ว่าได้7กับ2นี่ก็น่าจะมีคนเอาไปทำแล้วละนะ สูตรที่ว่าได้2กับ7น่าจะมาตัว นะครับถ้า2กับ7มาตัว แล้วมันเป็นเลขคู่ ไอ้เจ้าตัวนี้ก็ประมาทไม่ได้นี่ เป็นเลขตัวเดิมแหละไอ้2552อะนะหรือว่า5มันจะวิ่งไปหลักร้อยได้ไหมหรือยังไงเพราะว่าไอ้เจ้าตัววิ่งน่ะ นะครับ มันก็ไปได้หมดนั่นแหละเพราะว่ามันวิ่งนะ ขนาดมันเดินมันยังไปได้เลย <laughs> นะก็โอเคนะครับเดี๋ยวค่อยคุยกันนะคลิปนี้มันยาวไปแล้ว นะคลิปนี้มันยาวเกินไป เดี๋ยวจะมา ทำรายละเอียดให้ดูอีกทีหนึ่งนะ อย่างน้อยๆนะครับ10หน่วย ต้องมีเลขคู่ นะครับ อย่างน้อยนะ1ตัวเลขคู่นะ เลขคู่ อาจจะมา1ถึง2ตัวถ้ามันมา2ตัวก็8 2 6 2นะ5 6 2หรือเปล่าเพราะว่าเลขพี่น้องพี่น้องอย่าลืมว่าเลขพี่น้องนะ เลขพี่น้อง <coughs> อย่างเนี้ยอย่าง5 6เห็นไหม5 6เลขพี่น้องนะ7กับ8อย่างเงี้ยเลขพี่น้อง นะครับ8กับ9อย่างเงี้ย4กับ5เห็นไหม5 2แล้วก็มา5 2นี่อีกแล้ว8กับ9มันอยู่ข้างหน้างวดนี้ ถ้าวิ่ง เขาไม่มาหลักหน่วยตามเป้านะอาจจะเป็นเลข5 6 2อย่างนี้หรือเปล่า5 6 2นะครับหรือว่าถ้าเบิ้ลก็อาจจะเป็น5 6 5นะซึ่งพี่น้องก็ต้องหาแต้มหาอะไรมาใส่กันอีกทีนึงนะ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวค่อยคุยกันนะมันยาวนะครับ มันยังมีเวลาอยู่นะครับยังพอมีเวลาอยู่ นะบนวิ่ง5ล่างวิ่ง3เนาะโอเคคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ